สวัสดีครับผมนะครับผมมาดูน้ำกันโอ้น้ำเริ่มมาแล้วปีนี้จะจะท่วมเหมือนปีที่แล้วไหมน้ำมัน แต่ปีนี้เห็นเขาลอกคลองใหม่ไม่น่านะ <laughs> แต่ก็เริ่มเอ่อมาแล้ว ไม่น่าจะท่วม <coughs> อันนี้น้ำมาน่าจะมาจากบ่อปลา น่าจะมาจากบ่อปลาน้ำในคลองยังไม่ค่อยมีคลองเล็กไม่น่าจะท่วมปีนี้โอ้ดูน้ำอ่ะสวยงามมากเลยน้ำ <laughs> น้ำเสียเนี่ยถ้ามันท่วมมันจะมาทางนี้แหละน้ำมาแล้วก็มาด้านหลังนู่นเข้าทางด้านหน้าด้านหลังด้านกลาง มันจะมาทางนี้ไม่น่าจะท่วมมั้งปีนี้เพราะทุกทีมันน่าจะ ถ้าน้ำท่วมก็ทางนู้นจะแจ้งมาก่อนทางทางทางบ้านหนองกระทุ่ม ทางนี้นะปีนี้ไม่น่าโอ้ดูไข่หอยเชอรี่เต็มเลยไข่หอยเชอรี่เยอะมากไข่หอยเชอรี่อย่างเยอะเลยได้มีปลาช่อนด้วยปลาช่อนว่ายน้ำตัวน้อยตัวประมาณนิ้วโป้งมือปลาช่อนน้อยปลาช่อนน้อยน้ำมาขังได้ไงร่องนี้มันไม่เคยน้ำมีน้ำขังหัวเสียงฟ้าร้องสงสัยตกแน่มั้งวันนี้น่าจะตกถ้าตรงนี้มาแรงๆนะโอ้โหเอาไม่อยู่อ่ะตรงนี้มันเข้านี่เลยเข้าตรงริมกำแพงหมดเลยกำแพงพังไปหลายรอบแล้วกันน้ำไม่ไหวน้ำมาแรงจัดแต่ด้านหน้านี่แจ้งด้านหลังมืดฝนเมฆเสียงฟ้าร้องครึ้มครึ้มครึ้มร้องดังมากเสียงฟ้าคำราม ยืนเล่น ถ่ายบรรยากาศ โอ้ชาวนาทำนาอยู่คนเนี้ย นี่ครับผมพามาดูน้ำเริ่มเอ่อมานะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย